สวัสดีครับ
มุ่งหวังตั้งใจพัฒนา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน
ยกระดับอาชีวะทั่วไทย
โดยกรมขนส่งทางบกร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ
สนับสนุนเยาวชนคนไทย
ซึ่งวันนี้นะคะวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลของเรานะคะ
ให้ก้าวไกล
ได้จัดตั้งศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน
สู่สาก ล
Fix it Center นะคะ อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลมหาสวัสดิ์ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเฉยๆเลย
ขยายโอกาสทางการศึกษา ปริญญาสู่ความสำเร็จ ส่งไปให้ถึงฝั่งฝันในถึงวันแห่งชัย เราชาวอาชีวะไทย จะรวมสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างชุมชนให้อยู่ดีกินดี
ค่ะ ศูนย์บริการอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนของเรานะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Fix it Center นะคะซึ่งทางวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลเนี่ยได้จัดตั้งมานะคะสองบูธนะคะ
ให้มีอาชีพมีรายได้ เรามารวมพลัง
บูธแรกนะคะก็จะเป็นการช่วยเหลือทางด้านรถจักรยานยนต์นะคะ
ด้วยพลัง
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ
ฝีมือ
หรือแม้แต่การให้บริการที่นั่งพักผ่อนนะคะ
อาชีวะสร้างงานสร้างคน สร้างชา
น้ำดื่มกาแฟต่างๆค่ะ
ติ
พวกเราเยาวชนคนไทย อาชีวะสร้างไทย อาชีวะสร้างชาติ ทุกแผนกทุกสาขาทุกวิชาเชิญมาเชิญมาอาชีวะสร้างโอกาส เรียนดีแล้วก็มีความสุข เอ้าเรียนสนุกเรียนรู้งานจริง จบแล้วไม่ต้องกลัวตกงาน เปิดกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ มีเงินเก็บมีเงินฝากมีเงินออมอาชีวะจะไม่ยอมให้ลูกหลานคนไทย ตกงาน
ถึงแล้วนะครับกับศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix it Center เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
เคลื่อนพลังฝีมือชน สร้างคน สร้างงาน นำความรู้นำเทคโนโลยี นำสิ่งดีๆให้แก่เยาว